Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับแล้วก็เกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ครับเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในเซิร์ฟจีนนะวิธีการลงวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยคลิปนี้ต้องใช้เจ้าตัวรหัสอ่าเกมนี้ต้องใช้เจ้าตัวรหัส WeChat ในการล็อกอินแล้วก็เข้าเล่นนะครับก็ผมทำสอนไว้หมดแล้วนะตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดยันวิธีการสมัครนะท่านผู้ชมนะเอออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปกดเข้าไปดูได้นะครับท่านผู้ชมมา โอ้หล่อเท่รีท่อเลยคนดูวู้ฮู้มาเว้ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยละกันเอาสักด่านหนึ่งละกันนะคนดูนะเอออ่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็มือถือ Android iOS นี่ก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นนะครับ Android มือถือก็เล่นได้นะอันนี้ผมเล่นเวอร์ชันมือถือ Android ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ โกตีโกตึงเลยครับฮาเฟ่ มาเว้ยมาเว้ย ลุย
私建设施暗沉军备，长期盘踞窃取资源，这就是哈夫克近期在协助攻占的据点。
เอาเว้ย ตุ่มชะชะโอ้โหนี่ตุ่มชะชะลงเลยครับโอ้โหตอนนี้ตอนนี้กำลังนัวกันเลยนะฝั่งนี้
在攀升目标非常
อ่าตรงไหนนัวนัวนุนตึงๆ โว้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 ตรงนี้เลยเนี่ยคนดู ลงเลยครับ
据点遭到了袭击，
ไปไป
开敌军防线，
โอ้ภาพโคตรสวยอะคนดูเกมอะ
抢占海滩，斩袭山脊，挖出尖塔的秘密。
ว่าจะเฮก เอาจัดเอาจัดคนดู
该区域的和平与稳定。
แป๊บหนึ่งนะคนดูนะผมขอแบบแคปภาพก่อนดิ อ่าไหนว่าตั้งค่า ไหนว่าเออนี่อันนี้ใช่ไหม
据点德尔塔一受到攻击。
อันไหนภาพ นี่ เมียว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  เอาเว้ยเอาเว้ย
敌人拿下了布拉沃区域。
ถ่ายรูปแป๊บคนดู อ้าว กดผิดอีกแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม ปั๊บ
我方正在肃清据点查理一。
อีกตรงนี้ก่อนคนดูแป๊บหนึ่ง Yeah very good มีเซฟการตั้งค่าแล้วโอเคสวย มาว่ะมาว่ะ
我方已夺取Foxtrot 区域，
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคนดูนะผมกำลังจะกดถ่ายรูป
据点 Foxtrot 已被我方控制。
ปั๊บ อ้าวกดได้ไหมนี่ฮึ โอเคนี่นี่นี่ Very good เซฟภาพก่อนเลยคนดูแป๊บนึงนะ
据点 Alpha 一受到攻击。
Nice เอาล่ะมาเลยดีกว่าคนดูไปลุยกันเลยฮะอืมตอนนี้กำลังนัวเลยนะแต่ภาพสวยจริงเกมอะคนดูนะผมบอกเลย
我方正在据点查理三交战。
อันนี้คือรันสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหใช้ได้ว่ะเฮ้ย ภาพโคตรสวยอะนี่เกม เกมแบบนี้แบบพัฒนาไปไกลแล้วนะคนดูนะ
据点 Foxtrot 一受到攻击。
โว้โว้โว้ เอาดิเอาดิล่ามันตัวนี้ก่อนเลยสวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยตัวหนึ่งอยู่ไหน สวยแตกสองสวยพี่สวยโอ้โหโคตรตึงอ่ะ
据点 Bravo 一已被清空，继续进攻。
โว้โว้โว้
我方正在进攻据点查理二。
เอาดิ สวยแตกสามสวยพี่สวย เอาเรื่องจ้าแต่คนดูมันจะยึดตรงนี้นะมันจะพยายามยึดตรงนี้เรานะ
我方已夺取Bravo 区域，
เว้ยเราลุยล่มลงมาแล้ว
敌人已夺取Foxtrot 区域。
ฮ่าฮ่าฉันไม่ให้แกยึดมันไปได้หรอกนะ ปรับภาพต่อแป๊บหนึ่ง ให้ผมปรับภาพสุดไปแล้วนะ
据点查理二已被清空，继续进攻。
เอาเว้ยเอาเว้ยไปลุกครับอือ
敌人正在进攻据点Bravo 一。
ขึ้นรถครับโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ยขับรถโนซิ่งโนตรึง
据点查理二是我们的了。
แนว Battlefield นะที่จริงมันมีให้เล่นในส่วนของแนว Battlefield สามสิบสองปะทะสามสิบสองอย่างนี้กับในส่วนของเหมือน Arena Breakout นะ หาของหาของได้นะท่านผู้ชมเกมนี้แต่นี่ผมกำลังเล่นแบบยึดจุดนะยึดจุดนี้ต้องเลือกเมนูสองนะท่านผู้ชม
据点查理一已被清空，继续进攻。
ไหนวะซูมดูดิ มันน่าจะมีพวกรถถังอยู่ไหม อือ เอาเว้ยเอาเว้ยอันนี้มันหักลงได้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะ ลงครับเมียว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกสวย โคตรตึงคนดู แนว Battlefield แนว Battlefield คนดูนี่
Bravo 区域一度敌人行动。
สวยแตกสองโอ้โหแตกสามแตกสี่คนดูโคตรอันตราย
敌军据点查理二。
โอ้ระบบการยิงโคตรดีอ่ะเล่นบนมือถือก็ภาพสวยนะคนดูผมบอกให้
我方正在肃清据点 Foxtrot 一。
อยู่ได้แล้ว
我方已夺取据点查理一。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตายจะตายจะตายคนดู ยิงลงไปก่อนนะระเบิด ไม่รู้อยู่ในนี้มีไหมนะคนดูนะผมเก็บกระสุนก่อนสวย
据点 Alpha 一受到攻击。
เอาเว้ยเอาเว้ยโคตรตึง ต้องยิงดันมันกลับไปนะครับ
我方正在据点 Bravo 一交战。据点Foxtrot 一肃清完毕。
ไปไปไป ไอ้พวกนี้ก็มีคนอยู่อยู่อยู่เยอะอยู่นะคนดูนะ สวยแตกสอง เอาจัดเอาจัดอันนี้ผมกำลังแบบยึดจุดดันไหมนะครับคนดูนะ
敌人已夺取Delta 区域，敌人拿下了据点Delta。
เอาเว้ย สวย
目标已触手可及，保持优势。
ขึ้นมาด้านบนครับ
据点 Echo 一受到攻击，
โอ้โหเก็บโคตรนัว
我方正在据点 Delta 一交战。
สวย ยืนดันไหมนะตรงนี้ผมต้องไปยึดจุดด้านบนนะครับ
Bravo 区域是我们的了。
สวยครับ สวยครับโอ้โหเก็บสองคนดูคนโหด เอาเรื่องจัด
我方正在据点阿尔法一交战。
กดเลขห้าได้นะท่านผู้ชมนะ ยิงครับอัดเข้าไปก่อนแถวนี้อยู่กันเต็มเลยอุ้ย เออ เฮ้ยแต่ยิงโคตรมันนะคนดูผมบอกเลย <laughs> เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเป็นบาตายก่อนครับ
保持警惕。
มันมันมันนี่พอใช้ปืนนี้นะมันจะไอ้ไอ้นี่ผมเล่นนี่มันเป็นสายแอสเซลนะท่านผู้ชมนะ เออสายแอสเซล จริงๆผมลงรถถังอะไรพวกนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมเลือกลงได้นะ ปั๊บลงอย่างนี้ได้ เย้ เป็นไงล่ะลงมาก่อนดิ ผมจะบอกเลยว่าเกมนี้ยิงโคตรมันนะคนดู เนี่ย โหลดศูนย์ครับไป โอ้ยตัวนี้โดนยึด let's go กดเลขห้าค้างไว้นะคนดูนะภาษาอังกฤษยังไม่มานะมีแต่ภาษาจีนอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าไม่นานเลยก็น่าเดี๋ยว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 ก็มานะครับ ไหว กดแบบสลงสไลด์เหมือน Battlefield ได้เลยนะท่านผู้ชม มาเว้ยมาเว้ย เฮ้ยมีคนมาแถวนี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นเงาเห็นเงา สวยล่วง โคตรตึง เอาว่าเอาว่าตรึงจัดประหยัดจริง สนุกสนุกคนดู
据点 Bravo 一受到攻击。
เหมือนคนจีนจะชอบเล่น Battlefield กันเยอะนะท่านผู้ชมนะ
我方正在据点查理三交战。
อุ้ยไม่ตาย เอาว่าอุ้ย คิว บี แซด ซะด้วยปืนโหดอันนี้ สวยล่วง สวยล่วง เอื้อ เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวผมรอไปซื้อ คิว บี แซด เอานะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าเล่นหมอนี่สบายนะแต้มอิ่มๆเดี๋ยวลองย้ายไปเล่นหมอดูดิ
查理一，据点查理三已被清空，继续进攻。
นี่นะครับ เราต้องลงจุดที่แบบเขากำลังนัวกันอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยจุดเนี้ยกำลังนัวกันอยู่เลย
据点 Foxtrot 一受到攻击，
เอาไปยึดจุดไว้ครับ อุ้ย
我们已占领了一个据点，
สวย
我方已夺取 Bravo 区域。
เอาดิเอาดิ แตกสวย เอาจัดเอาจัดคนดู ให้กระสุนมาเยอะอยู่นะเกมนี้ผมว่า ยืนเหยียบจุดไว้ก่อนนะครับ อ๋อโหจุดนี้ยึดไปแล้ว สนุกอยู่นะนี่บนมือถือก็เล่นได้นะคนดู เล่น co-op กับพวกแบบบนคอมได้เลยนะครับเล่นเจอกับพวกบนคอมได้นะครับ
我们有一个据点遭到了袭击。
แต่นั่นอาจจะโหดหน่อยนะพวกเจอบนคอมเพราะว่า ถ้าถ้าเพื่อนเชิญเราไปเล่นเนี่ยอาจจะเจอบนคอมนะ ถ้าเราเล่นมือถือกันนะเรามีมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่เล่นเขาเล่นบนคอมอ่ะมันก็จะเจอกันนะครับ โว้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 โอ้ตัวนู้นโคตรเดือดอะคนดู
我方控制。
แล้วปืนผมแม่งยิงยิงระยะ ยิงระยะอย่างนี้ซะด้วย
正在进攻据点查理三。
ฉีดยาก่อนครับกด X ค้างฉีดยาให้ตัวเองนะครับ วู้ฮู้ชนะแล้วเว้ย โคเทรโคโรอันตรายเลยครับพี่มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมวะเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะครับ เราอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ บ้ากะ เด้โอ้โหเราโอ้โหเราเจ็ดพันแต้มเราเป็น best squad นี่มาคนดูผมฆ่าไปเท่าไหร่เจ็ดสิบตายเก้าหรอไอ้เจ็ดสิบตายหนึ่ง ช่วยเก้านะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้อ่ะมั่วเมื่อกี้นี้ ไม่ออกอ่านไม่ออก โอ้โหปืนอัพอะไรสาดเซเลยอะคนดูดูดิ ยศโอ้โหยศอัพจัดจัดโอ้โห โคตรไต่ยศคนดูมาดูดิปืนอันนี้ตัวละครนะท่านผู้ชมนะ ตัวละครที่ใช้นะครับ จัดหลุดเอาได้ไหมวะ นี่นี่นี่ปืนนี่อ๋อนี่ไงอาวงอาวุธนะครับที่เราใช้ skill ปืนเสริมอะไรเงี้ยนะครับนี่โล่เกราะโอเค เอาลงได้นะของพวกนี้นะครับ ปืนอันนี้เอ๊ะนี่ อี เอ็ม พี เหรอวะอ๋อยิงยิงช็อตนะท่านผู้ชมนะ อันนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึง นี่เรามาดูปืนอื่นนะที่เราใช้ได้ตอนนี้เราใช้ คาหนึ่งห้าอันนี้ คิว บี แซด นะ เอ็ม สิบหก เอ สี่ เอออันนี้ใช้ได้อยู่นะ ดู damage ดิ นี่ปืนที่เราใช้ได้ใช่ไหม นี่เปิดแต่งได้นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ เฮ้ยผมอยากได้อันนี้ว่ะจุดห้าหกเนี่ยใส่ได้ไหม อ่าแต่งได้ไหมวะ นี่ไงนี่ไงแต่ยังแต่งไม่ได้ยังใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้นี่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 กล้องนะครับ โอเคสวย นี่สโคปเท่าไหร่วะ ไม่รู้ว่ามันไม่ได้บอกนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมว่าถ้าก็ได้อยู่นะใส่เข้าไปก่อน ของอะไรพวกนี้นะครับ นี่แมกกาซูง magazine เนี่ยอ๋อเรายังไม่ปลดนะท่านผู้ชมนะ โอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่มันมี preset การแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยได้ได้อันนี้เอาเอาเอาลองลงไปเล่นคนดู เอ็ม สี่หนึ่งอันนี้ปืนนะครับปืนพก โอเคเอาลงไปนะครับ นี้แต่งได้นะ อ่านี่ยังไม่มียังไม่มายังไม่มามีดนะครับ โอเคนี่ ของนะครับแต่ละตัวนี่เราดูได้เลยนะ
新生之路功能已开放，
โอเคโหมดใหม่ใช่ไหมอันนี้
可以通过新生之路获取军功及赛季奖励。
เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของตั้งค่าก่อนนะว่า มันปรับภาษามันปรับภาษาได้ไหม อืม มันมีแต่ภาษาจีนนะคนดูนะ ภาษาอังกฤษยังไม่มานะครับยังไม่มายังไม่มานี่ผมไล่ดูอยู่ โอเคอ่ะไปลุยกันต่อเลยดีกว่าคนดู นี่อะไรซีซั่นหนึ่งนะครับโอเค ของนะครับรับรางวัลเท่าหน่อย รับรางวัลรายวัน โอเค สวย แต่ละตัวเราก็ปรับตั้งได้เหรอวะ ใช่ไหมพวกปืนพวกอะไรนะฮะ ไปลุยต่อเลยครับเรา ไอ้แบบนี้ยิงนัวนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยมาเว้ย ตุ่มจะจะ Let's go ลุย
今儿气色不错。
มาเว้ยมาเว้ย Come on baby boy
谈判失败了，战争让禁区千疮百孔。
Yes come on เลย
哈夫克渴望赋予其全新面貌，但 G T I 显然想让硝烟在此地永不熄灭。
มาลง <coughs> ไม่ต้องแอครอครับน้องพี่มาทุกวัน
他们宣称要重新定义这片荒漠的秩序。
ลงสักจุดหนึ่งเตรียมตัวครับ ตอนนี้ผมเอาเอ็มสี่
无需冒进，
เอ หนึ่ง มาอยู่แล้วนะปืนเรา
先借助哨卡给敌人当头一击，
เออ มันเหมือนอันนี้มากเลยนะคนดูผมชอบว่ะมันเหมือน Battlefield อ่ะ
配合利用公路两侧建筑和防御工事拖住他们。
นี่ผมเอานี่มาแล้ว Magnum Magnum
坦克部队将穿梭阵地，碾碎敌人 的野心。真理是在导弹射程之内。
Magnum Break เออันนี้ เอ็มสี่ เอหนึ่งมา ปืนโหดๆก็มีนะเต็มเลยลูกซองลูกซองก็มีให้เล่นนะครับอันนี้ผมเล่นสาย
敌军来袭，全员开战！
Assault นะ นี่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นตัว อันนี้ก็มีอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวสายเนี่ยโจมตีหลักเนี่ย บุมรถได้ ลงครับตรงนี้แหละ ลุย ลุยเลยครับ เลขห้านี่เสกรถใช่ไหม เรียกรถมาได้แต่ต้องใช้แต้มหน่อยนะท่านผู้ชมนะ โอ้ภาพโคตรสวยผมบอกเลย เออแม่งโคตรได้อะคนดูดูดิ ว้าว ตรึงเปียะเลยอ่ะ แป๊บนึงนะคนดู ผมแม่งต้องปรับว่ะ เย้ ปรับแป๊บหนึ่งปรับแป๊บหนึ่ง
注意，据点阿尔法一已被敌军控制。
แล้วก็ถ่ายรูปลงสักหน่อย นี่
友军已成功占领了敌方据点查理一。
ที่จริงอะเล่นมา full screen มันจะลื่นมากเลยนะท่านผู้ชมผมพูดเลย
友军夺取了敌方查理区。
มาว่ะกลับมาปรับเหมือนเดิมครับแป๊บนึงนะ ปรับปรับแบบเดิม เต็มหน้าจอไป
敌军已夺取阿尔法区。
วู้ฮู้ลุยฮะ go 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 let's move out นี่กดไอตัวนี้กด X ได้นี่หว่าอ๋อบูสให้มันวิ่งไวขึ้นนะเฮ้ย ผมเจอของดีผมเจอของดี นี่ยิงช็อตไฟฟ้าไปก่อน มันมีตัวอยู่นะครับแถวนู้นอะ บูทไปก่อนนะครับคนดูบูทวิ่งไว ตัวนี้มันเป็นสายแอสเซลอยู่นะมันบูทวิ่งไวได้อยู่นะครับยึดไปแล้วจุดนี้โอเค บอมบอมบอม เนี่ยรถถังเรากำลังลงอยู่นะครับ
我方已彻底占领了 Delta 区。
แต่ผมต้องกำจัดไอ้พวกขับรถรถยนต์นะ
我方已攻占了一个据点。
อุ้ยอุ้ยโอ้โห เนี่ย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 ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ดูผมเปลี่ยนเลย เอาตัวเปลี่ยนลงก่อนนะครับเออ ตุยเย่ไปก่อน มาบอมบอม เนี่ยแหละ คนดูแถวนี้แหละลงเลย
敌军袭击了我方的一个据点。
โดนบอกเลย แถวนี้ใช่ไหม แถวนี้ใช่ไหมอือ <laughs> เตรียมแตกเตรียมแตก อือ สวยครับโดนเรื่อยๆ เออ สวยครับแตก <laughs> เป็นไงล่ะโดนบอมเอาไปกินเอาไปกินบอม
已标记敌方高威胁单位，立即摧毁，推进战局。
อุ้ย อุ้ยระเบิดอุ้ย สวยแตก
敌方已进攻据点查理。
อืมเป็นไงล่ะน้อง สวยครับ อุ้ย มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งไม่มีอะไรฮิวนะครับท่านผู้ชมนะ
敌军正在进攻据点查理二。
ล่าแต่แบบไอ้พวกรถใหญ่ๆเนี่ยแหละคนดู ปั๊บ โหลดกระสุนก่อน มุมนี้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  นี่ ไปไหนไปไหน อุ้ยกระสุนหมดเหรอ อ้าวเป็นไปได้ไงกระสุนหมดคนดู
敌军袭击了我方的一个据点，敌方已攻占了据点查理一。
เอาละ เก็บมาดิ โหลดครับมามันมีรถถังแถวนี้นะคนดูผมเห็นแวบๆนี่แน่ รอ reload ครับ แต่ตัวเราควรมีแบบ skill วางของดิวะคนดูไม่ได้ไงวะ
据点 Delta 一已被敌人清空。
มารถถังมาอยู่ตรงนี้นะครับคนดูสองคันเลยนี่ว่า อือ เข้าอยู่แต่ไม่ตุย นี่เอาไปกิน เออเอาไปกิน เออ หนีหนี ว้า บ้ากะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับวิธีการสมัครอะไรพวกนี้นะครับผมทำลงไว้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะอืม นะฮะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง